มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเอโดะ กับเกมในตำนานของคุนิโอะ และนี่คือ DowntownSpecial KunioKun no Jidaigeki Chaiyo Enji Shugo ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ แต่ว่าแปลได้ว่าตอนพิเศษ Downtown คุนิโอะกับละครย้อนยุคทุกคนรวมตัวกันนะครับ Downtown ย้อนยุคนะครับ เป็นเกมบู๊แหลกผสม RPG ที่สนุก ครบรสและฮาสุดๆ บนเครื่อง Famicom ในปี 1991 ใครนะครับที่ชอบคุนิโอะบอกได้เลยนะครับ เกมนี้คือภาคแยกที่ต้องเล่น ซึ่งเกมนี้นะครับพัฒนาโดย Techno Japan บริษัทเดียวกับที่สร้าง Double Dragon Super Dodgeball และคุนิโอะทั้งหมดนะครับ และนี่คือภาคพิเศษครับ Downtown ย้อนยุคครับ ที่จับเอา character นะครับของคุนิโอะนะครับไปใส่ในยุคซามูไร ที่มีธีมละครย้อนยุค แบบซามูไรย้อนยุค แบบญี่ปุ่นเท่ๆนะครับ พี่คุนิโอะนะฮะก็เลยจะรับบทเป็น คุนิโยซามูไรหนุ่มนะครับผู้ผดุงความยุติธรรม ออกเดินทางหาเบาะแสเกี่ยวกับการหายตัวไปของพี่ชายที่ชื่อริกิ ปาติโท ซับซ้อนจริงๆเลยนะ ซึ่งใน part gameplay นะครับ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือการผสมผสาน Beat 'em Up กับ RPG นะครับได้อย่างลงตัว มีระบบตีศัตรูเหมือนคุนิโอะมีอาวุธมากมาย เช่นดาบ ทวนมีด แล้วก็หินนะครับ เก็บเงินซื้อของกินข้าวเพิ่ม HP มี status ให้เก็บไม่ว่าจะเป็น Strength นะครับ Weapon นะครับ Throw นะครับ แล้วก็ Punch นะครับ แถมยังสามารถเล่น 2 คนพร้อมกันได้ด้วยนะครับ นี่คือความมันนะครับ ภารกิจของเราคือต้องออกเดินทางไปยังเมืองต่างๆ ทั่วญี่ปุ่นเลย คู่ต่อสู้ก็คือหัวหน้าประจำเมืองแต่ละแห่ง มีพวกแก๊งโจร แก๊งนินจา และบอสใหญ่ในเมืองหลวงเอโดะ ซึ่งในแต่ละเมืองนะครับก็ยังมี quest ย่อยให้ทำนะครับ พวกช่วยชาวบ้าน หาข่าวต่อสู้กับลูกน้อง พอผ่านเมืองหนึ่งก็จะโดนเบาะแสใหม่ๆนำไปสู่เมืองถัดไป และสิ่งที่เกมนี้โดดเด่นก็คืออารมณ์ขันในการเล่าเรื่องนะครับ แม้จะอยู่ในตรีมยุคซามูไร แต่บทพูดในเกมกลับเต็มไปด้วยความฮาสไตล์คุนิโอะแท้ๆตัวละครแต่ละตัวมี character จัดจ้าน และมีบทชวนขำ อีกหนึ่งความสนุกคืออาวุธที่หลากหลาย การใช้ status แบบ RPG อยากเล่นซามูไรสายดาบก็อัพ weapon นะครับ อยากเป็นนักมวยปล้ำก็อัพ Throw and Punch นะครับ หรือจะเน้นแบบสายแท้งเน้น HP ก็ได้นะครับ แล้วยังมี mini boss แล้วก็อีเวนต์พิเศษแอบแฝงอยู่ในแต่ละเมือง นินจาที่แฝงตัวคนขายของปลอมนะครับ เคล็ดลับแล้วก็ trick เล็กๆนะครับ ก็คืออย่าพุ่งไปสู้บอสทันทีนะครับ จะทำให้ burn quest ย่อย ให้เก็บเลเวลก่อนนะครับ ซื้อของกินเพิ่ม HP และเก็บเงิน ไว้ซื้อท่าไม้ตายจากร้านลับในเมือง คุย NPC ให้ครบ บางคนให้ข้อมูลสำคัญนะครับ หากเล่น 2 คนแบ่งบทบาท คนหนึ่งสายโจมตี อีกคนหนึ่งป้องกัน และก็สกัดหลังนะครับ ท่าไม้ตายของแต่ละสายนะครับ จะเปลี่ยนเกม อย่างเช่นพวก Dragon Slash นะครับ Spin Kick นะครับ ก็คือการกระโดดแล้วหมุนตัวนะครับ Throw Combo นะครับ สามารถอัปเกรดเพื่อใช้กับศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำนะครับว่าทำไมควรเล่น เกมนี้คือเต็มไปด้วยเสน่ห์ในยุค 90 ภาพ 8 บิต แต่ละฉากออกแบบมาแต่ละเมืองให้ความรู้สึกถึงเป็นญี่ปุ่นโบราณได้ดี ดนตรีประกอบก็สุดคลาสสิก ฟังแล้วติดหู มีเนื้อเรื่องนะครับ ยาวกว่าคุนิโอะภาคRiver City และให้ความรู้สึกเหมือนเราได้เป็นนักผจญภัยในโลกเอโดะ ยังสามารถเล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมคุนิโอะกำลังหาแนวเกม Beat 'em Up และบวก RPG เล่นยาวๆ เกมนี้คือของดีเลยนะครับ ที่คุณต้องไม่พลาดครับ พูดมาซะยืดยาวนะครับ เกมนี้นะครับ ถ้าคุณชอบนะครับ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปต่อๆไป หรือมีคลิปอะไรที่ผมพลาดไป รบกวนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ